ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกมที่ใครหลายคนเนี่ยอาจจะรอคอยเกมนี้อยู่ก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งมันก็ coming soon มาอย่างยาวนานเหลือเกินนะ กับเกมที่มีชื่อว่า Arknights Endfield นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำในส่วนของระบบเกม แล้วก็ข้อมูลเกมต่างๆ เกี่ยวกับเกม Arknights ด้วยนะครับ ว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ เห็นมีหลายท่านนะครับบอกมาว่าเกมนี้เนี่ยรูปแบบการเล่นแล้วก็การนำเสนอตัว gameplay เนี่ยให้ความรู้สึกน่าเล่นแล้วก็อลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินเกมมือถือต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือแม้กระทั่ง Tower of Fantasy เนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เราไปเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกก่อนดีกว่านะครับ ในเรื่องแรกเนี่ยก็จะพูดถึงในเรื่องของกราฟิก แล้วก็ความสวยงามต่างๆของ map นะครับผม เรื่องของตัวละครเอยเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ดูแบบว่ามีชีวิตชีวามากขึ้นด้วยนะ ต้นไม้ใบหญ้าอะไรพวกเนี้ยพัดปลิวสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องความเทคโนโลยีอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเกม Arknights เนี่ยทำออกมาได้ดีทีเดียวเลยนะครับผม และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของ character นั่นเอง พวกตัวละครต่างๆเนี่ยเราสามารถใส่ตัวละครได้สูงสุดเนี่ยถึง สี่ ตัวละครเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครชาย ตัวละครหญิงโลลี่อะไรพวกนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ ต้องรอติดตามดูอีกทีหนึ่งนะ และอีกสิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นนะครับ ก็คือเรื่องของพวกอาวุธต่างๆ ที่ตัวละครใช้เนี่ยดูทรงแล้วแบบเหมือนเทคโนโลยีจะล้ำสมัยมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบเอ่ย มีดาบใหญ่ด้วยนะ คล้ายๆของคลาวนะครับ ที่ตัวผู้ชายใส่นะ ใน Final Fantasy นะครับผม แล้วก็จะมีดาบคู่อะไรพวกนี้ โอ้โห ดูแบบว่าน่าเล่นมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องสไตล์ดาบแบบนี้ หรือว่าอาวุธประมาณนี้นะครับ ต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนเลยนะ แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเลเวลตัวละครแล้วก็การต่อสู้นะครับ การต่อสู้เนี่ย ถ้าเกิดเราไปเจอ monster ข้างทาง หรือว่าเจอตามด่านอะไรพวกนี้ มันก็จะต่อสู้รวมกันหมดเลยนะครับ ทั้ง สี่ ตัวละครเลยนะ เราแค่ปรับแล้วก็ขยับมาใช้เรื่องของ skill ดูจากด้านล่างขวาได้เลยนะครับ skill ต่างๆที่ต้องใช้เนี่ย มันก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ก็ใช้ไปเลย สี่ skill นะครับผม และด้วยความที่ skill เนี่ยมันมีทั้งหมด สี่ skill ใช่ไหมครับ มันก็จะแบ่งแยกย่อยให้แต่ละตัวละครไปเลยนะมันอาจจะเรียกได้ว่าเป็น skill ulti ของตัวใครตัวมันนั่นแหละครับ พอถึงเวลาที่เราจะกดใช้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของเอฟเฟกต์แล้วก็สกง skill เนี่ยแยกย่อยออกมาให้เราได้เห็นด้วยนะครับผม แล้วแต่ตัวละครที่จะใช้นะครับ บางตัวละครที่เป็นตัวระดับ S หรือว่า เอส อาร์ อะไรพวกเนี้ยนะครับ ที่แบบสูงๆเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ตามหลังมาด้วยนะ แล้วของ drop นะครับผมที่ได้จาก monster เนี่ยก็จะเป็นพวกของไว้อัพอุปกรณ์ตัวละครของเราหรือแม้กระทั่งพวกอาวุธชุดเกราะอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมี drop ให้ แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะมีเรื่องของสีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีฟ้า สีม่วง น่าจะเป็นในเรื่องของพวกระดับสูงๆขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูว่า มันจะ drop อะไรที่มันเป็นสีที่โหดๆขึ้นกว่านี้หรือเปล่านะครับผม อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของเลเวลตัวละครนะครับ เลเวลตัวละครเนี่ยทางด้านของตัวเกมในวิดีโอเนี่ยปล่อยออกมาให้เราได้เห็นกันเนี่ยประมาณเลเวล สี่สิบ นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสดันไปสูงมากกว่านั้นหรือเปล่านะครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าอยากจะปั้นตัวละครโหดๆสักตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องคำนึงเรื่องของ meta หรือไม่ก็เรื่องของความโหดของตัวละครสักหน่อยนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกปั้นมาแล้วเนี่ยเผลอๆนี่อาจจะหนักหน่วงแน่นอนนะครับ บางทีของที่ต้องใช้ในการปั้นตัวละครแต่ละหนึ่งตัวเนี่ยน่าจะเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมให้ความสนใจเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องเสาต่างๆที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีในเกมนี่แหละครับผม ที่มันเชื่อมแล้วมันก็ลิงก์กันได้ด้วย และแถมมีระยะบอกด้วยนะว่ามากสุดเนี่ยกี่เมตรนะครับ โอ้โห นี่คือน่าสนใจมากๆ อารมณ์คล้ายๆเหมือนเสา teleport ในเกมต่างๆที่เราเคยเห็นกันแหละครับ แต่เกมนี้เนี่ยทำออกมาได้แปลกตาสุดๆไปเลยนะ ถ้าเกิดเราจะไปอีกฟากหนึ่งของเมืองได้ หรือว่าอีกฟากหนึ่งถัดไปเนี่ย ด้วยการโหนสลิงแบบนี้เลยครับ จะเป็นคล้ายๆตัวลิงก์ส่งสัญญาณไปเรื่อยๆนะ ซึ่งเราก็สามารถโหนตามสัญญาณไปได้เรื่อยๆเลยด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็มีจุดสิ้นสุดเหมือนกัน สัญญาณมันไม่ได้แบบว่าโหนไปมาได้ตลอดนะครับ ก็ต้องไปเชื่อมเสากันใหม่ และเสาที่เชื่อมเนี่ยก็แบ่งออกเป็นแยกย่อยหลายเสาเหลือเกินนะครับผม มีเชื่อมเนี่ยเยอะมากๆเลย อันนี้ก็ต้องไปลองดูในเกมว่าเสาพวกนี้เนี่ยสามารถเอาไปเชื่อมแล้วก็ทำเกี่ยวกับ puzzle ในเกมเพิ่มเติมได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะว่าตัวเสาเนี่ยเขาทำออกมาให้เราได้เล่นแบบคล้ายๆแบบว่าเบาสมองนิดนึงนะครับ แต่ไม่รู้จะปวดหัวมากกว่านี้หรือเปล่า ถ้าใครที่ชื่นชอบเรื่อง puzzle แนวๆนี้ หรือว่าการ teleport แบบใหม่เนี่ยก็ห้ามพลาดเกมนี้ด้วยประการทั้งปวงเลยนะและเรื่องต่อไปนะครับที่หลายคนสงสัยนะว่าเฮ้ยตัว map เนี่ยมันจะดูโล้นไปหรือเปล่าไม่มีของตามทางให้เก็บเลยหรือไงนะครับนี่เลยครับผมของที่ให้เก็บตามทางเนี่ยก็มีอยู่บ้างประปรายนะครับอาจจะเป็นพวกผลไม้อะไรพวกนี้ใน Tower Fantasy ก็จะมีแบบขึ้นมาให้เราเก็บตามทางเรื่อยๆนะครับเก็บไว้เอาไว้ทำอาหารทำนู่นทำนี่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับผมอย่างพวก puzzle เล็กๆเนี่ยก็จะมีให้นะครับให้เราสแกนหาเนี่ยมันจะมีตัวฟองน้ำอะไรพวกนี้เป็นสบู่นะครับให้เราได้เก็บขึ้นด้วยเห็นไหมมันจะมี ห้าทับยี่สิบห้า น่าจะมีให้เก็บเพิ่มอีกเยอะมากๆเลยแหละครับแล้วก็สามารถที่จะเดินชม map ต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปเก็บของพวกนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกระเป๋าให้ดูด้วยนะครับผมว่าเราเนี่ยได้ของอะไรมาบ้างแล้วนะครับจากเสาส่งสัญญาณเลยนะพวกผลไม้พวกต้นไม้หรือแม้กระทั่งแมลงเนี่ยก็มีให้เก็บด้วยเช่นกันนะครับผมถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะแล้วก็ map เนี่ยไม่ได้มีแค่นิดเดียวนะครับกว้างมากๆเลยโหเสาเพียบเลยจากที่ลองดูนะครับและอีกเรื่องนึงที่เห็นก็จะชัดเลยเนี่ยก็คือจะเป็นคล้ายๆกับตัว Artifact นะครับผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับเราสามารถ craft พวกนี้ได้เลยนะหรืออาจจะเป็นพวกอุปกรณ์ให้กับตัวละครสวมใส่ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องลองดูว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะครับพวกถุงมืออาวุธเสื้อรองเท้าอะไรพวกนี้ก็จะสามารถเก็บของต่างๆใน map เนี่ยมา craft ได้ด้วยนะครับในส่วนของระบบกาชาเนี่ยอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าจะมีให้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะต้องรู้กันอยู่แล้วนะว่าเกมแนวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะมีกาชาเสมอนะครับอาจจะมีมากสุดถึง ห้าสิบถึงสี่สิบ roll แบบการันตีเลยด้วยซ้ำนะครับผมเพราะว่าตัวละครที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันดูน่าเล่นมากๆเลย อีกทั้งยังมีในเรื่องของการ combo ทีมด้วยนะ อาจจะใช้แค่ตัวละครเดี่ยวๆในการเล่นก็ได้ครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ปั้นทิ้งไว้ เพราะว่ามันต้องใช้ทั้งหมด สี่ ตัวละครไง เราจะเป็นต้องปั้นอยู่แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ลำดับไปเลย ตัวแรกเราใช้มากที่สุดก็ปั้นทิ้งไว้นะครับ อีกส่วนที่เหลือ สาม ตัวเนี่ยยังไงก็ต้องปั้นไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ทำค่าพลังในทีมเนี่ยให้มันสูงขึ้นด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้อยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องรอสักนิดนึงนะ เพราะว่ามัน coming soon เนี่ยโปรดติดตามตอนต่อไปเนี่ยนานเหลือเกินนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีกำหนดการเนี่ยเปิดเมื่อไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วเนี่ยได้ทั้ง global แล้วก็เซิร์ฟนอกเซิร์ฟในเนี่ยเล่นได้กันทั้งหมดเลยนะครับผมยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ มีทั้ง Discord แล้วก็ตัวเพจเนี่ยทิ้งไว้ให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ